ต่อไปคุณสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐกับผมขอหารือท่านประธานถึงเรื่องปัญหา การจัดเก็บภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในประเด็นเรื่องกังหันลมครับท่านประธานที่เคารพครับจังหวัดชัยภูมิมีต้นกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปดต้น ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเทพสถิต แปดสิบเจ็ดต้น อำเภอบำเหน็จนรงค์สามสิบสามต้น และอำเภอซับใหญ่อีกหกสิบแปดต้น ตั้งแต่ก่อสร้างมาประมาณห้าปีครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้จัดเก็บภาษีมาโดยตลอด แต่ในขณะนี้ไม่สามารถจัดเก็บได้ครับเพราะ คู่มือของ การชำระภาษีท้องถิ่น ของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้ ระบุว่า กังหันลม เป็นสิ่งปลูกสร้าง ที่อยู่ในข่ายได้รับการยกเว้นภาษี ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขาดรายได้ในการนำไปพัฒนาพื้นที่และดูแลคุณภาพชีวิตของราษฎร ซึ่งในประเด็นนี้ครับผมนำเรียนว่า ผมให้ความกังวล และห่วงใยนะครับเพราะว่าก่อนการก่อสร้างกังหันลมนั้น จะต้องมีการทำประชาคม และในการทำประชาคมเจ้าของโครงการและหน่วยงานต่างๆได้แจ้งในที่ประชุมว่าหากมีการก่อสร้างกังหันลม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะจัดเก็บภาษีได้จำนวนมาก เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้การทำประชาคมผ่านไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อเกิดปัญหาขึ้นครับผมจึงขอให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้ศึกษาและหาแนวทางในการแก้ปัญหาเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดเก็บภาษีได้ดังเดิมเพราะหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ครับผมเชื่อว่าจะสร้างปัญหาสร้างข้อพิพาทให้เกิดขึ้นระหว่างราษฎร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับเจ้าของโครงการกังหันลมอย่างแน่นอนครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับ